สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ HitzTheme Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัว Template กันบ้างนะครับ เอ่อมีหลายๆคนนะครับให้ความสนใจใน Template ที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ ก็หนึ่งในนั้นนะครับก็คือ Template ที่ชื่อว่ารักเรียนนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่เอ่อต้องการจะสั่งซื้อตัวรักเรียนนะครับ ว่าตัวรักเรียน Webkit เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็จะมาที่หน้าของเทมเพลตรักเรียนก่อนนะครับ ซึ่งเทมเพลตรักเรียนเนี่ยผมได้อธิบายคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็นเทมเพลตประเภทเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานได้ยังไงนะครับ โดยที่ จะมี option นะครับ มีตัว extension หรือส่วนเสริมเนี่ยอะไรบ้างที่อยู่ในตัวเทมเพลตตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมีหน้าตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการแคปมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าแต่ละหน้าเนี่ยเวลาเราจัดเรียงแล้วเนี่ยตัวเทมเพลตรักเรียนจะเป็นประมาณไหนนะครับ โอเค ทีนี้ตัว ราคา Webkit นะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะตอนนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่ได้จำหน่ายนะครับ มีวางแผนไว้ว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่หนึ่งนะครับ มีนานี้นะครับ ก็จะเริ่มเปิดจำหน่ายเรื่องของตัวรักเรียนนะครับ โอเคครับสำหรับเ, เริ่มต้นนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่าในกรณีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการสั่งซื้อแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็นทางอีเมล หรือว่าเว็บลิงก์ต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆสะดวกที่จะรับไฟล์จากทางเรานะครับ ทีนี้ไฟล์เนี่ยเมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัว zip อยู่สามอาจจะได้ตัวไฟล์อยู่สามตัวนะครับ ก็จะมีเป็นรักเรียนไกด์นะครับ ก็จะเป็นคู่มือการ สอนเกี่ยวเรื่องของตัวรักเรียนเบื้องต้น ซึ่งจริงๆก็สามารถดูได้จากตรงเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นรักเรียน Quick Start ตัวนี้ก็คือเป็นการติดตั้งได้ทั้ง Joomla Extension นะครับ Template แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ พูดง่ายว่าเหมาะสำหรับการนำไปติดตั้งใหม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่มีเว็บไซต์สามารถใช้ Quick Start ในการที่จะติดตั้ง Joomla นะครับ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนข้อมูลเมนูหรือรูปภาพต่างๆนะครับ ให้เป็นข้อมูลของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวที่สามก็คือเป็นรักเรียนเทมเพลตตัวนี้จะเป็นเฉพาะตัวเทมเพลตนะครับ ก็สามารถนำไปติดตั้งกับเว็บเก่าได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องไปดาวน์โหลด extension นะครับ เพราะว่าตัวรักเรียนของเราเนี่ย หรือว่าทาง HitzTheme เนี่ย เราไม่ได้มีตัวแจกตัวทำตัว extension หรือส่วนเสริมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะละเมิดลิขสิทธิ์เปล่าๆ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะทำเว็บไซต์เป็นการเริ่มต้นใหม่เลย หรือว่าเป็นการที่จะไปเปลี่ยนเทมเพลตนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมอยากแนะนำว่า อย่างน้อยสุดนะครับ ควรที่จะติดตั้ง Quick Start ลงในเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือในคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ เพราะว่า จะได้เป็นแม่แบบหรือว่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เวลาที่ผมทำเป็นตัวเว็บไซต์มาแล้วเนี่ย แต่ละโมดูลแต่ละ position เนี่ยผมกำหนดค่าต่างๆ ไว้ว่าอย่างไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะดูจาก Quick Start เพื่อเทียบกับในส่วนของตัวเว็บไซต์ของเพื่อนๆได้ว่าเออเราจะทำแต่ละส่วนหรือแต่ละ position ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับทีละอย่างก่อนละกันเนาะเป็นอย่างแรกเนี่ยคือการติดตั้ง Template ของรักเรียนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่หลังบ้านนะครับของตัวเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เป็นตัว demo นะครับที่เราได้ทำการสอนการใช้งาน Joomla กันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปที่เมนู Extension นะครับ เลือก Manage จากนั้นเลือกที่ Install นะครับ Browse ไปยังไฟล์นะครับที่เราได้ทำการแตกไว้ของรักเรียนนะครับ Package แล้วก็อันนี้รักเรียน Webkit นะครับ ตัวนี้คือรักเรียน Template นะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็ Open โอเค ตอนนี้ตัวรักเรียน Template เนี่ยก็ได้ถูกติดตั้งลงในเอ่อ Template ของเราแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาที่ Extension มาที่ Template นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีรักเรียนนะครับอยู่ใน list ของรายการ Template ที่เพื่อนๆมีแล้วนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปนะครับอ่าเราคลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่าในตัว Template เนี่ยก็จะมี option นะครับของแต่ละส่วนเลยที่ผมแยกเอาไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับโครงสร้างตัวอักษรสีนะครับ ตัวอักษรสีตามตำแหน่ง ปรับ ซี เอส เอส กำหนดเอง ปรับ responsive หรือว่าโค้ดนะครับ ส่วน head ส่วน body นะครับ ซึ่งจริงๆ อย่างที่ผมบอกไป สอง ส่วน สาม ส่วนหลักเนี่ยก็คือเพียงพอต่อการปรับโครงสร้างรูปแบบเบื้องต้นแล้วนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าจริงๆ เราก็ยังคงใช้โครงสร้างทั้งหมดของตัว Template เป็นหลักอยู่ดีนะครับ เราไม่ได้สร้างใหม่นะ ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเราเลือก Template นี้แล้วเราจะไปสร้างใหม่ได้ทั้งหมด มันจะเป็นเพียงแค่การปรับโครงสร้างบางส่วนนะครับ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเราเท่านั้นเอง โอเค อันนี้ผม close ก่อนนะ จากนั้นเราก็มาทำการ default นะครับ โดยการกดที่รูปดาวตรงนี้นะครับ เพื่อให้ template default เป็นรักเรียนนะครับ คลิกที่ตรงนี้ จากนั้นเราลองไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดาวน์โหลดตัวฟรีไป ก็อาจจะตกใจว่าเออมันไม่แสดงผลอะไรเลย ก็เพราะว่าเรายังไม่มีการกำหนด position ให้กับตัว Template หรือว่าตัวตำแหน่งของข้อมูลที่เราจะนำเสนอนะครับดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยจะต้องดูคู่คู่กับคู่มือหรือตัวอย่าง Quick Start ที่เราได้รับไปนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของคู่มือ ก็คือ Support นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ มาที่ Template Guide เลือกที่รักเรียนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในนี้จะมีรูปนะครับที่ผมระบุ position หรือว่าตำแหน่งของโมดูลที่เราจะนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโลแกน phone โซเชียลนะครับโลโก้แบนเนอร์เมนูต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการบอกให้เพื่อนๆได้ทราบว่า เออเวลาเราจะทำโมดูลเนี่ย เราควรที่จะทำด้วย position อะไร อย่างในอย่างในที่นี้เป็นสโลแกนอย่างนี้นะครับ ก็มาดูว่า position สโลแกนเนี่ย ผมใช้โมดูลประเภทอะไร อย่างในที่นี้ผมเป็นโมดูล custom ก็คือเป็นการใส่ข้อความสั้นๆ หรือบางคนอาจจะใช้เป็นรูปไอคอนอะไรก็แล้วแต่ สามารถนำมาใส่ในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าโมดูล custom สามารถ insert image ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ดังนั้นเวลาที่เราจะทำตัวเทมเพลตรักเรียนให้แสดงตำแหน่งเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมาดูในส่วนนี้ก่อนนะครับ อย่างเช่น อาทิเช่นว่าผมจะทำในส่วนของสโลแกนใช่ไหมครับ ผมก็มาที่โมดูล จากนั้นผมก็ new นะครับ ในคู่มือบอกว่ามันเป็นโมดูล custom นะครับ ผมก็เลือกที่โมดูล custom ตัวนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อว่าเป็นอ่าอะไรดี intro ก็อ่า intro ก็ได้ intro intro นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องโชว์ชื่อ title เนาะ จากนั้นก็ สอนทำเว็บไซต์เป็นข้อความสั้นๆนะครับ ข้อความนี้จะเป็นข้อความแรกนะครับ เวลาอยู่ในส่วนของ body ซึ่งก็จะมีผลเหมือนกันในเรื่องของข้อมูลต้นๆนะครับของหน้าเว็บไซต์ เราก็พยายามใช้คำที่มันกระชับ แล้วก็เป็นครอบคลุมนะครับในเรื่องของสายงานเราโอเค หรือจะเป็นรูปลิงก์แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ จากนั้นตรงส่วนของ position เนี่ยให้เราเลือกนะครับไปที่ในส่วนของรักเรียนนี่นะครับรักเรียน จากนั้นเราก็เลือกตรงนี้ว่าเป็นอะไรนะฮะสโลแกนใช่ไหมครับ เราก็ scroll ลงมาตัวอักษรสโลแกนตัวนี้นะครับนะส่วนเมนู assessment ตัวนี้คือการกำหนดหน้านะครับ ก็จริงๆแล้วสโลแกนก็แสดงได้ทุกหน้าอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟ จากนั้นเราก็มาดูที่หน้าแรก เห็นไหมครับ เราก็จะได้สโลแกนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีระยะ หรือว่าระยะเนี่ยเราสามารถไปปรับจากตัวเทมเพลตได้อีก เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนนี้นะครับ วันนี้จะเป็นการอธิบายการติดตั้งและการใช้งานคร่าวๆนะครับ ในส่วนนี้ ต่อมาในส่วนนี้ก็จะมีเป็นในเรื่องของ phone อ่าเราก็มาดูที่ phone นี่นะครับ phone ก็จะเป็น custom เหมือนกัน ใส่เป็นเครื่องหมายก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นลิงก์นะครับ วิธีใส่ลิงก์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Copy อันนี้ก็ได้ Copy มาก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ New ใหม่นะครับ Custom อีกนะครับ ตรงนี้เราอาจจะพิมพ์ title ว่าเบอร์ติดต่ออย่างนี้ก็ได้ครับอ้าวอ่าเบอร์ติดต่อไม่ต้องโชว์นะ เลือก position เป็น phone เราก็มาดู phone อ่านี่ phone นะครับ เราก็พิมพ์โทร สมมุตินะครับ โทรเครื่องอ่าเลขก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 สมมุตินะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์เลขเลขอ่าตัวเบอร์โทรของเรา จากนั้นเลือกที่ลิงก์นะครับ insert link ตรง ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับ ให้เราวางที่เรา copy เมื่อกี้ไปเลย โทรนะครับ เครื่องหมายจุด สอง อันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ต้องมีขีดนะ จากนั้นก็ insert นะครับทำแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่าตรงลิงก์นี้จะสามารถคลิกแล้วกดโทรจากมือถือได้เลยเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟ อ่าเราก็มาดูที่หน้าแรกอีกที refresh ใหม่ เราก็จะได้เบอร์โทรละ เห็นไหมครับ เป็นเบอร์โทรของของเราเวลาเราคลิกเนี่ย ถ้าเราคลิกด้วยมือถือมันจะเป็นการเข้าสู่การโทร เห็นไหมครับ แต่นี่มันเป็น พี ซี มันจะไม่ได้มีโหมดนั้น โอเค นี่คืออตัวอย่างการทำง่ายๆนะครับ อีกอันนึงสมมุติว่าเป็นการทำในส่วนของโซเชียล ผมก็จะมาดูโซเชียลนะครับ โซเชียลเนี่ยผมบอกว่าประเภทโมดูลเป็น add to any นะครับ add to any สมมุติว่าเพื่อนๆ copy ตรงนี้ add to any สมมุตินะ copy ตรงนี้ add to any ไปค้นหาเอาอ่า add to any Joomla อย่างนี้นะครับ เราก็จะดูอ่า add to any share button นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นอันนี้ในหน้า extension ของ Joomla นะ เราก็คลิกที่ดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลด add to any ตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็คลิกปุ๊บ ก็จะให้เราทำการเซฟนะครับในตำแหน่งที่เราต้องการ แต่ว่าผมมีตัวเซฟไว้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะทำการติดตั้ง อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ extension module install นะครับ ผมก็ browse อีกทีนึงนะครับ ไปที่ไฟล์ที่ผมเก็บ extension เอาไว้นะครับอ่า module social อ่านี่ add to any ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป โอเค ติดตั้งเรียบร้อย จากนั้นไปที่โมดูลอีกทีนึงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีรายการ add to any button ขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นการติดตั้ง extension ใหม่นะ่ะโดยส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าเป็นโมดูลเนี่ยมันจะถูกการปิดปิดการใช้งานอยู่ เราก็ต้องมาเปิด status ตัวนี้ให้เป็น public ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นตรงชื่อ title เนี่ยเราไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับ เลือก position เป็นอะไรเอ่ย ในรักเรียนตรงนี้บอกว่าเป็น position ที่ชื่อว่า social นะครับ เราก็กลับมาที่ตรงนี้เลือกเป็น social โอเค social ตัว S นะครับ อ่า social ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เมนู assistant ตัวนี้เขากำหนดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นส่วนมากจะเป็น no ถ้าเป็นการติดตั้งใหม่นะ เราก็ให้เลือก all page ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโมดูลตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการให้เราเลือกได้ว่าเป็นแบบแชร์หรือแบบ follow นะครับอ่าสมมติเราจะเป็นแบบ follow นะครับ แล้วก็ขนาดของไอคอนเท่าไหร่ สมมุติว่าผม default เป็น สามสิบสอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโค้ดนะครับที่ให้เราใส่ในเรื่องของปุ่มนะครับไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งสมมติผมต้องการแค่ สาม ปุ่มเฉยๆนะครับ เป็น Facebook Twitter Google Google Plus จริงๆตอนนี้ไม่มีแล้วนะเออเป็นอย่างอื่นก็ได้เป็น Line ก็ได้นะครับ เราก็ใส่เป็นชื่อ Line แล้วก็จริงๆเราต้องใส่ลิงก์แบบนี้เข้าไปด้วยต่อท้ายนะครับ แต่ว่าไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละส่วนอีกทีหนึ่งจากนั้นเราทำการเซฟอ่ากลับมาที่หน้าแรกนะครับ ลอง refresh ใหม่ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ สอง ส่วนอ่าผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้มันไม่มีนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น Line อ่า save refresh ใหม่ปุ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ปุ่มแล้ว ถ้ามันใหญ่ไปเราก็มาเปลี่ยนตัวนี้ สมมติเป็น ยี่สิบสี่ อ่า ยี่สิบสี่ปุ๊บ จากนั้น refresh ใหม่ อ่า เห็นไหมครับ ขนาดก็จะเล็กลง สามารถใส่ลิงก์เพื่อคลิกไปยังโซเชียลต่างๆของเราได้ อันนี้เป็นการแบบแชร์นะครับ ซึ่งการทำโมดูลใน template ก็จะง่ายขึ้น เห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องมีการกำหนดในเรื่องของโครงสร้างเลย แค่เรารู้จักตำแหน่งของตัวโมดูลที่เราจะใช้ เราก็นำมาใส่ตามรายละเอียดคู่มือ หรือว่ารายละเอียดในหน้าของตัว template guide ในนี้นะครับ ไล่ไปทีละตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ position ตามที่เราเห็นใน template เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วควรใช้โมดูลอะไรบ้างนะครับ ผมจะมีข้อมูลส่วนเสริมนะครับ ในส่วนนี้แจ้งเอาไว้ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าในแต่ละอย่างนะครับ ถ้าเป็น Image Slide Show เนี่ยมันจะมีตัวอะไรบ้างที่น่าใช้นะครับ มี Fab Slide หนึ่ง วี หนึ่ง วี สอง มี ดี เจ Image นะครับ นี่คือตัวที่ผมทำเป็น guideline ไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าควรจะใช้อะไร ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นตัวฟรีซะส่วนมากนะครับ ไม่ได้เป็นตัวเสียเงิน เพื่อนๆสามารถ Copy ชื่อแล้วก็ไปดาวน์โหลดใน Google ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับการติดตั้งนะครับตัว template นะครับ แล้วก็การใช้งานคร่าวๆในการที่จะสร้างโมดูลดึงมาแสดงในหน้าเว็บไซต์นะครับ เราก็จะสามารถทำได้ง่ายโดยที่เราไล่ดูตามคู่มือตามที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าในกรณีถ้าพูดถึงจะให้ดีกว่านี้อย่างที่ผมเรียนไปตอนแรกว่า เราควรติดตั้งตัว Quick Start ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการติดตั้งตัว Quick Start ด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกที่ Quick Start แตกไฟล์ Quick Start นะครับ แตกไฟล์ขึ้นมา อ่า ตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะตัว Quick Start เนี่ยเป็นตัวที่ติดตั้งพร้อม Joomla แล้วพร้อม Extension เลยนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะไม่ต้องหา Extension หรือว่าหาอะไรมาเพิ่มเติมในส่วนนี้ แต่ถ้ามีกรณีมีเอ่อ extension อื่นที่เพื่อนๆต้องการใช้เพิ่มก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้เราจะได้โฟลเดอร์ของตัวรักเรียนเอ่อ Quick Start ถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟล์ของ Joomla พร้อมโฟลเดอร์ install แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ย copy โฟลเดอร์นี้ในกรณีถ้าติดตั้งในเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่าอย่างอ่ะผม copy ก่อนนะครับอ่า copy อย่างในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ย ตัวนี้นะครับ htdoc ตัวนี้มันจะมีหลายโฟลเดอร์อยู่อ่าหลายโฟลเดอร์อยู่นะครับ ดังนั้นถ้าผมวางไปเลยเนี่ยมันจะเกิดการสับสนได้นะครับ ผมจึงต้องวางผ่านโฟลเดอร์ แต่ถ้าในกรณีเป็น hosting จริงอ่าสมมติว่าเพื่อนๆใช้ hosting ที่เป็น Linux อย่างเงี้ย เราสามารถวางไฟล์นะครับในโฟลเดอร์นั้นเนี่ยลงใน part public เอช ที เอ็ม แอล ของเซิร์ฟเวอร์หรือว่า hosting ที่เพื่อนๆเช่าเนี่ยได้เลยโดยตรงนะครับ โอเค อันนี้ผมจะวางรักเรียนเว็บเอ่อ Quick Start ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ในการที่จะ Copy ไฟล์มาใส่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ จริงๆ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัวรักเรียนเนี่ยมันมีความหลากหลายในตัวของเขาเอง มันไม่ใช่เป็นรูปแบบ เเหมือนเมื่อก่อน แล้วมันไม่ได้เป็นรูปแบบที่ใช้งานยุ่งยาก ดังนั้นรักเรียนก็จึงเป็น template หนึ่งที่สามารถนำไปดัดแปลงใช้กับงานแต่ละประเภทได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีไอเดีย อย่างนี้ดีกว่าเรียกเรียกว่ามีไอเดียในการที่จะนำไป modify หรือว่าดัดแปลงให้เป็นตามสไตล์ของเพื่อนๆได้ยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้โฟลเดอร์รักเรียน Quick Start แล้ว ผมก็ Copy ชื่อนะครับ เราจะเปลี่ยน name เปลี่ยนชื่อก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ผมชื่อ default ก็ได้ว่าเป็น Rakrean Quick Start นะครับ จากนั้นไปที่ localhost นะครับ โอเค localhost ตามด้วยชื่อนะครับ รักเรียน Quick Start โอเค ก็เหมือนกับคราวที่แล้วของตัวต้นน้ำนะครับ ก็จะเป็นตัว Akeeba Backup เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแสดงรายละเอียด พี เอช พี version หรืออะไรแล้วแต่นะครับ อยู่ในหน้าแรกของการ restore ตัวนี้ ก็ให้เพื่อนๆกด next ตรงนี้ได้เลยนะครับ next นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมาสู่ในเรื่องของการเชื่อมต่อฐาน Database ถ้าในกรณีเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์อย่างที่ผมเคยบอกตัว Database เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปสร้างก่อนก็ได้ เพราะระบบจะสามารถสร้าง auto ให้เราตามชื่อที่เรากำหนดในช่องนี้นะครับ แต่ถ้ากรณีเป็น hosting จริง เพื่อนๆต้องไปสร้างนะครับตัว Database ขึ้นมาก่อนพร้อม User นะครับในการที่จะใช้งานร่วมกับตัวเว็บไซต์นะครับ ในที่นี้ผมก็ตั้งเป็นตัว Database Server เป็น localhost นะครับ user name ก็เป็น root root นี่ถ้าสำหรับคนที่เคยใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์จะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็น user พื้นฐานนะครับในการเข้าสู่ Database แล้วก็ password ตามที่เราตั้งนะครับ ส่วน database name ก็อย่างที่บอกอ่าเราก็ตั้งชื่อรักเรียน Webkit ก็ได้ database table name prefix คือชื่อหน้าของตาราง database นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามตามตัวเว็บไซต์ที่เราติดตั้ง อันนี้มันก็ default มาอันนี้ก็ใช้อันนี้ได้เลยนะครับ scroll ลงมาก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเราไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ จากนั้นกด next นะครับ ตอนนี้ระบบก็จะทำการสร้าง Database แล้วก็ใส่ข้อมูลลงในฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งก็ต้องรอแป๊บหนึ่งซึ่งไม่นานมากนะครับ โอเค ใกล้สำเร็จละ เจ็ดสิบแปด แล้ว โอเค เรียบร้อย แล้วก็กด next step นะครับ จากนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกในเรื่องของ Site Parameter นะครับ ซึ่งจริงตรงนี้เราสามารถไปปรับที่หลังก็ได้ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ผมต้องต้องบอกก่อนว่าตรงเรื่องของ Super User Setting เนี่ย โดยหลักแล้วเวลาเราเข้าหลังบ้านเนี่ยจะต้องมี User กับ Password ใช่ไหมครับ ถ้าในกรณีเอ่อเราไม่เราไม่ได้ตั้งในส่วนนี้เนี่ย ผมจะมี Password หลักไว้ให้อยู่ในคู่มืออยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ Password นั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะตั้ง Password จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมตั้ง Password เป็นแบบนี้นะครับ อ่าเอาง่ายๆนะครับ ตัวอย่างจากนั้นก็กด next นะครับ โอเค ทีนี้เขาจะบอกให้เรา remove folder install ออกนะครับ แล้วก็ remove folder installation ออก โอเค แล้วก็ไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ อ่า ตอนนี้เราจะได้ตัวรักเรียนนะครับ ที่เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลครบนะครับ ตามตามรูปแบบเลยนะครับ จากนั้นเราจะลองล็อกอินเข้าไป อ่าโอเค เรามาสู่หน้าแรกของการล็อกอินเข้าสู่หลังบ้านก็ใส่ user admin กับ password ที่เราตั้งนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป อ่าโอเค ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัว position กันบ้างหรือโมดูลนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของตัวโมดูลเนี่ยผมได้ทำการสร้างตามตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะมาปรับแต่งจากตำแหน่งที่ผมสร้างไว้ให้เนี่ย เพิ่มเติมก็ได้ หรือว่าใครจะเอา extension ตัวอื่นมาเพิ่มในแต่ตำแหน่งก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวโมดูลหรือทำเอ่อ layout ที่ผมสร้างไว้เนี่ยไม่ได้มีการยึดติดกับฟังก์ชัน หรือว่า extension ตัวไหน สามารถดึงมาปรับเปลี่ยนหรือว่าใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้พอสำหรับคนที่ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของโมดูลพอเข้าใจแล้ว บางคนอาจจะอยากเห็นเอ้ยวิธีว่าเราปรับแต่งยังไงคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปเพิ่มเติมให้ แต่คราวนี้จะลองทดสอบทำให้ดูอย่างเช่น Template นะครับ เราเลือกที่ Template ก่อน อ่ารักเรียนนะครับ เข้ามาที่รักเรียน จากนั้นเรื่องของปรับโครงสร้างนะครับ มาในส่วนของส่วน top นะครับ ส่วน top ก็คือส่วนด้านบนตรงส่วนนี้นะครับ เราจะลองปรับเป็นแบบเอ่อเต็มหน้าจอนะครับ เราทำการเซฟ บางทีเราอาจจะไม่ได้อยากที่จะให้เป็นแบบ center แล้วก็ทำเป็นแบบเต็มหน้าจอก็ได้นะครับ ทีนี้ระยะห่างอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค เราก็อาจจะปรับตรงนี้นะครับ ให้มันน้อยลงกว่านี้หรือมากขึ้น สมมุติว่าตัวนี้เป็น แปด นะครับ ตัวนี้เป็น สอง ตัวนี้เป็น สอง อ่าเราลองดูนะครับ รวมกันก็ต้องได้ สิบสอง นะครับ อ่าปึ๊บ เห็นไหมครับ เราจะขยับตัวนี้ไปแล้ว ถ้าตัวนี้สึกเยอะไปอีก อ่า เราก็จะลองปรับตัวนี้ลองดูเป็น หนึ่ง สมมุตินะครับ เป็น หนึ่ง ตัวนี้เป็น สอง เหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้เป็น เก้า อ่า อย่างนี้นะครับ ลองดู อ่า refresh ใหม่ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขยับตัวนี้ไปแล้ว ต่อมาในส่วนของส่วน เอ่อ ส่วน head นะครับ ส่วน head ก็คือส่วนนี้ ส่วนที่เป็นโลโก้ตรงนี้ เราจะได้ center เหมือนกัน ก็ center นะครับ แล้วก็ทำการ save อ่า center เป็น save เห็นไหมครับ ก็จะมีเอ่อระยะที่กว้างขึ้นนะครับ มีพื้นที่ในการจัดการข้อมูลมากขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของเมนู สมมติว่าเป็นเมนู เราก็ต้องการเป็นเต็มหน้าจอเหมือนกัน เพื่อจะได้สอดคล้องกันนะครับ อ่าเมนูสมมุตินะครับ เราก็จะปรับเป็นเมนูเห็นไหมครับ ก็จะเริ่มแต่ริมด้านแรกเลยนะครับ โอเค ทีนี้อย่างเรื่องของสไลด์นะครับ เราต้องการเป็นแบบ center เหมือนกันเต็มหน้าจออ่าเป็นนั่นอ่าเป็นแบบเต็มหน้าจอนะขอโทษทีครับพูดผิด เราก็ไป refresh ดู อ่า เห็นไหมครับ คือตัวสไลด์เนี่ยมันขึ้นอยู่มันจะเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับ extension ที่เพื่อนๆใช้แล้วก็ขนาดรูปด้วย ยิ่งถ้ารูปใหญ่นะครับนำมาแสดงหลาย ๆ รูป มันก็จะเกิดหน่วงเวลาในการที่ต้องโหลดรูปขึ้นมาแสดงผลด้วยนะครับดังนั้นก็พยายามทำรูปที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ หรือว่าทำขนาดที่เรียกว่าพอดีพอดีไม่ต้องใช้ขนาดถึง หกพัน พิกเซลอย่างเงี้ยมันอาจจะเกินไป เพราะว่าหน้าจอปัจจุบันของเอ่อ พี ซี นะครับ โดยส่วนมากก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โน้ตบุ๊กก็จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ประมาณนี้นะ ก็สามารถที่จะแสดงผลได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เป็นการปรับแต่งนะครับในเรื่องของตัวเอ่อ เทมเพลตนะครับ ในส่วนของรักเรียนนะครับคร่าวๆเบื้องต้นนะครับมาดูเรื่องของสีบ้างก็ได้สีตัวอักษรอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวอักษรสมมุติว่าผม เอ่อนี่นะครับตัวอักษรพวกนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อ สีราชาตัวนี้ใช่ไหมครับสิริอะไรนะ อ่าสีราชาโอเคได้ครับ สีราชาสมมุตินะ ผมก็ไป refresh เห็นไหมครับ ตัวตัวฟอนต์ก็จะเปลี่ยนละง่ายๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เรื่องเฉดสีก็สามารถที่จะ เอ่อเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ได้เป็นการยุ่งยากอย่างสีตัวอักษรสมมุติต้องการเป็นสีแดง แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับทำการ save อ่าแล้วก็ refresh ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อักษรส่วนมากก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับดังนั้นการปรับตรงนี้มันจะเป็นภาพรวมของเว็บไซต์แล้ว แต่มันก็จะมีส่วนหัวข้อส่วนย่อยต่างๆ ที่เราจะสามารถปรับได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะขึ้นอยู่กับเทมเพลตนั้นๆด้วย เพราะว่าถ้าเรามีการปรับมากเกินไปเนี่ยบางทีพอเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะกลับมาเป็นเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยาก ดังนั้นผมจึงพยายามคงในเรื่องของโครงสร้างไว้ แต่ให้มีการปรับในเรื่องของ option นะครับให้สะดวกมากยิ่งขึ้นจะดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆเองก็จะได้เลือกเพื่อนๆเองเลือกเทมเพลตนี้ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว แสดงว่าน่าจะพอใจในระดับหนึ่งกับรูปแบบโครงสร้างของเทมเพลตแล้ว เพียงแค่มาปรับเนื้อหาปรับข้อมูลปรับสีให้มันเข้ากับทีมหรือว่าความคิดของเพื่อนๆว่าเออจะเป็นเว็บไซต์ประเภทไหนเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ก็เบื้องต้นนะครับสำหรับการสอนการติดตั้งนะครับ Rakrean Webkit นะครับ ทั้งในส่วนที่เป็นเทมเพลตนะครับ แล้วก็ทั้งในส่วนที่เป็น รักเรียน Quick Start นะครับ เพื่อที่จะได้นำมาเป็นการดูเวลาเราทำตัวเว็บไซต์ของเราเอง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ